สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ Witch fullfillment นะคะ รอบนี้จะเป็นคิวของดวงรายเดือนนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเดือน พฤศจิกายนนี้นะคะ เราจะมีข่าวสารนะคะ หรือว่าอัปเดตอะไรเกี่ยวกับตัวคุณได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำใบ้ก่อนว่าอะไรที่เราจะเจอนะคะ ในช่วง 3 เดือนนี้ เอ้ยไม่ใช่ 3 เดือนนี้ ในช่วงเดือนนี้ เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะอ่ะมาเริ่มกันเลย ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะแม่หมอกระต่ายโพสต์ไว้แล้วใต้ description ข้างล่างในทุกๆคลิปนะคะ ส่วนใครที่อยากจะติดตามแม่หมอกระต่ายผ่านทาง Facebook นะคะ หรือว่าYouTube อีกช่องหนึ่งนะคะ เพราะว่าช่องนี้เป็นช่องที่2เนาะ คนที่เข้ามาใหม่ก็อาจจะไม่รู้นะคะ อันนี้เป็นช่องที่2ของแม่หมอกระต่ายนะคะ ช่องแรกคือแม่หมอ SuchiRa 634 ทาโร่นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ได้อะไรได้บ้างในวันนี้ ว้าว Water Sign เป็นพลังงานของธาตุน้ำนะคะ คุณอาจจะได้รับความ กำลังเข้าสู่ธาตุน้ำนะ เพราะ Scorpio เนี่ยคือราศีพิจิกนะคะ มีความเกี่ยวข้อง คุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ กับชาวลัคนาราศีนะคะ ที่เป็นธาตุน้ำก็คือกรกฎพิจิกมีนนะคะ หรือพลังงานของคุณจะอ่อนไหวอ่อนไหวอ่อนโยนมากขึ้น เหมือนแบบธาตุน้ำนะคะ เหมือนคนชาวธาตุน้ำ อ่ะมีอะไรได้อีก หรือตัวคุณเนี่ยมีพลังงาน ถ้าคุณมีธาตุน้ำอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ใน birth chart ของคุณเนาะ รู้สึกว่าเดือนพฤศจิกาคุณจะได้รับ ความรู้สึกที่ มีความเป็นธาตุน้ำเยอะขึ้นน่ะ หรือในนึงเนี่ยธาตุน้ำเขาพูดถึงความรัก ก็ไม่แน่คุณอาจจะเจอความรักในช่วงเดือนนี้ โอ้มีแต่ธาตุขึ้นมา Earth sign ธาตุดินก็มานะ ธาตุดินก็พฤษภกันย์มังกรนะคะ ความเป็นธาตุดินเนี่ยคือความมั่นคงนะคะ ความมั่นคงการเงินได้นะ โอ้ธาตุดินธาตุน้ำ Caution ระวังนะคะ find out more information don't overwork yourself นะคะ ระวังในเรื่องของการ ทำงาน ในตัวตนของตัวเองนะคะ การ รู้จักหรือว่าทำความรู้จักกับตัวเอง หรือทำงานมากเกินไป หรือว่าทำอะไรที่มันมากเกินไปอ่ะ ก็อาจจะทำให้เรา รู้สึก มันอาจจะเยอะเกินไปอะไรประมาณนั้น อย่า overwork นะคะ อย่าให้ตัวเองต้องเหนื่อยหรือลำบากจนเกินไป หรืออย่าไพ่จะเตือนประมาณว่า อย่าเกินตัว ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ อย่าเอาความรู้สึกมาเป็นตัวกำหนด แล้วมันทำให้ตัวเราเนี่ย ต้องเหมือนกับ เกินตัวหรือทำอะไรที่มันเกินไปอะไรประมาณเนี้ยเกินกำลังประมาณนั้นนะคะขอดูพลังงานชาวลัคนาราศีกุมในช่วง แต่คราวนี้เราจะดูเรื่องความรักก่อนนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นนะ คนโสดดูคลิปคนโสดนะคะในอีกช่องหนึ่งนะแม่หมอกระต่ายมีคนโสดอีกช่องหนึ่งหรือ คุณอาจจะเป็นคนโสดแต่ว่ายังมีคนในใจหรือมีคนที่คุณอยากมาถามถึงก็ได้ไม่ได้มีประเด็นกันแล้วก็ได้นะคุณอาจจะเป็นคนโสดแต่ว่าคุณยังมีคนที่อยู่ในใจคนที่คุณยังลืมไม่ได้อย่างนี้ก็ได้นะคะขออนุญาตเป็นพลังงานของคุณค่ะ ว้าวพลังงานขึ้นมาก็ธาตุน้ำเลย Two of Cups ชาวลัคนาราศีกุมกำลังจะมีแฟนหรือเปล่านะคะ พลังงานขึ้นมาคือ Water Sign แล้วก็ Two of Cups บางคนมีแฟนแล้วนะคะหรือว่ายังมีใครอยู่ในใจที่คุณยังไม่ได้ปล่อยมือไปนะคะเป็นพลังงานหรือเป็นความรู้สึกที่ว่าอยากจะเริ่มต้นอยากจะลองมีความสัมพันธ์ใหม่ๆดูบ้างนะคะไพ่ The Fool นะมีการเริ่มต้นนะคะหรืออาจจะได้เดินทางนะคะไปท่องเที่ยวนะแล้วจะได้เจอคนรักเจอความรักก็ได้นะ ไพ่ Two of Cups มันขึ้นมา ไม่ต้องไปแบบไม่ต้องไปพยายามนะ นอนอยู่ที่บ้านก็มีคนมา <laughs> แต่ขอให้ไปแบบไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนลักษณะว่าตัวคุณอะ จะเหมือนโดนปลุกขึ้นมานะคะให้มีความรู้สึกว่าตัวเองอยากทำอะไรอยากได้อะไรประมาณนี้นะคะคราวนี้มาดูคนที่คุณมาถามถึงคนที่ อาจจะมีพลังงานเกี่ยวข้องกับคุณนะคะมาดูเขากันว่าเขาเป็นใครยังไงได้บ้างนะคะ ขอดูพลังงานเขาหน่อยค่ะคนที่คุณมาถามถึง โอ้พลังงานลัคนาราศีกุมนะอาจจะเป็นคุณก็ได้นะในฝั่งนี้สลับกันได้นะคะคนที่จะเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้ว แล้วก็มาเจอกันงี้ก็ได้นะหรืออันเนี้ย ตัวคุณนะคะไพ่ The Star ตัวเขานะคะเป็นไพ่ The Star หรือคุณจะได้เจอคน ลัคนาราศีเดียวกันก็ได้นะคือราศีกุมนะคะซึ่ง จะมีตัวเขาในตอนนี้เนี่ย มีความหลงไหลนะคะมีความเสน่หา แล้วก็ดูเหมือนจะ มีความหวังอะไรบางอย่างเป็นชาวราศีกุมอยากจะเข้ามาอยากจะมาง้อก็ได้นะถ้าเป็นคนที่คุณมาถามถึงแล้วเขาแบบ เขาห่างไปหรือว่าเขาไม่ได้คุยกับคุณแล้วเนี่ย มันมีโอกาสนะคะว่าตัวเขาเนี่ยจากที่เคยเดินจากไปเนี่ยก็อาจจะมีการวนกลับมา เพราะเขามองว่าคุณกำลังจะไปจากเขาจริงๆประมาณนั้นนะคะก็อาจจะมีการกลับมาง้อกันคุยกันนะคะเพราะดูแล้วตัวคนคนนี้ยังมีความหวังกับคุณมากๆเลยแล้วก็ เหมือนกับตัวเขาอะยังปล่อยวางเรื่องราวเกี่ยวกับตัวคุณไม่ได้นะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูกัน ความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะจะเป็นยังไงได้บ้างตัวเขาคนนี้ กับคุณเนี่ยจะเป็นยังไงได้บ้างในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ โอ้ยคิดถึงคนเก่าแน่นอนนะคะ ถ้าคุณมีคนเก่านะ จะมีคนเก่าคิดถึงคุณนะคะ หรือคุณจะมีโมเมนต์ที่คิดถึงคนเก่ามากๆเลยในช่วงเดือนพฤศจิกาเนาะ เพราะว่ามันมีโมเมนต์ของ เขาเรียกอะไรนะ พลังของความรักอะพลังของความอ่อนไหวนะคะ มีการนั่งคิดนะคะ คิดถึงอีกแล้วนะไพ่แบบว่าดิ่งดาวเพราะเธอเลยอะไรเงี้ย มันจะมีลักษณะที่แบบมีคนคิดถึงคุณ หรือคุณคิดถึงเขาก็ได้ มีการวางแผนอะไรบางอย่างนะคะ ที่จะได้กลับไปเจอกันไปหากันวางแผนในการที่จะกลับไป เห็นพลังงานของการวางแผนที่จะกลับไปนะคะ โอ้วะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าความสุขมันยังอยู่ตรงนั้น ระวังจะมีคนเก่ากลับมานะคะ ซึ่งเป็นคนเก่าที่อาจจะเป็นธาตุลมได้เหมือนกันนะ คนธาตุลมคนนี้เนี่ยวางแผนฉลาดนะคะ แล้วเขาก็วางแผนที่จะกลับมาเนาะ มาของ้อขอคืนดีนะคะ เพราะว่าคุณเป็นความสุขของเขาอะ่ะ เขาเลยเหมือนกับ อยากจะรู้สึกแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง อยากจะวนกลับเข้ามาค่ะ พลังงานลึกๆก็คืออยากวนกลับเข้ามา เขาคนนี้คิดและรู้สึกกับคุณยังไงคุณมีคนอยู่ในใจแหละ คิดว่านะ เขาคนนี้คิดและรู้สึกกับคุณยังไงคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้เขารู้สึกว่ามันยังไม่จบ มันยังต้องมีการทำต่อ ระหว่างคุณกับเขาต้องไปต่อ ต้องทำต่อ มันมีอะไรบางอย่างที่ค้างคาใจ โอ้โห คนราศีธาตุลมเหมือนกันแน่เลยนะคะ คุณก็ธาตุลมเขาก็ธาตุลมไหม มิถุนตุลกุมนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นคู่กันเลย เป็นพลังงานที่ เขาเองก็ รู้สึกอยากจะทำต่อ แล้วก็ อยากจะวางแผนจริงจังอะ เพื่อที่จะให้ เกิดความชัดเจนนะคะ มันมีเรื่องของคดีความคำตอบนะคะ ความชัดเจน เอกสาร สัญญา นะคะ การขึ้นลงขึ้นศาลอะไรอย่างเงี้ย เหมือนตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่าเมื่อถ้าจะต้องตัดสินแล้วเนี่ย คุณคือคำตอบอะ เมื่อตัดสินแล้วคุณคือคำตอบ แล้วคุณคือคำตอบที่ว่ามันยังไม่จบ มันยังไม่เสร็จ มันยังไม่สิ้น มันต้องกลับมาทำต่อ คนนี้มีความรู้สึกยังไงกับคุณในเชิง เรื่องของความรักโรแมนติกเขายังรักยังคิดถึงคุณอยู่ไหม คนนี้อาจจะเป็นชาวราศีตุลก็ได้นะคะ เป็นคนที่บ้างานอย่างนี้ก็ได้นะ เป็นคนที่ทำงาน ในศาล เป็นอัยการ เป็นทนาย เป็นอะไรอย่างเงี้ย นิติกร เป็นอะไรอย่างเงี้ย ได้เหมือนกัน เขารู้สึกกับคุณในเชิง โรแมนติกไหม แต่เขาก็รักคุณนะ ไพ่ Ten of Cups นะ มันเป็นความผูกพันที่รู้จักกันมานาน คุณกับเขารู้จักกันมานานแล้วหรือเปล่า แต่เขาอยากง้อ อยากมาแสดงออกถึงความรู้สึกที่เขามี แต่เขาก็บอกไม่ได้หรอกว่าเขารักคุณไหม เขาอาจจะเคยปฏิเสธคุณก็ได้นะคะ แต่จนแล้วจนรอดที่เขาปฏิเสธอะ เหมือนเขาปฏิเสธมาเนิ่นนาน เขาอาจจะปฏิเสธตัวเองไม่ไหวแล้วในตอนนี้ บอกตัวเองว่าไม่ได้รักไม่ได้รัก แต่ว่าก็ส่องคุณอยู่นั่นแหละ <laughs> ชาวลัคนาราศีกุมภ์คุณมีคนที่ส่องคุณอยู่ไหม แล้วคนที่เคยปฏิเสธคุณอะ เขาอาจจะงงกับตัวเองก็ได้ว่าทำไมถึงยังไม่ลืมคุณสักทีอะไรประมาณนี้ ยังคิดถึงอยู่เลย ยังอยากวนกลับมาหานะคะ โอเค มันเป็นความสุขแหละ แต่บางครั้งความสุขก็สามารถที่จะตัดได้ใช่ไหม ถ้าเราไปเจออะไรที่แบบว่าเราพอใจหรือว่าอะไรที่เรามีความสุขมากกว่า แต่อันนี้มันเป็นเหมือนสุขที่สุดแล้วอะ ไปตามหาที่ไหนก็ไม่เจอแล้ว คุณคือความสุขที่สุดแล้วอะค่ะ คนคนนี้จะ take action ไหมในเดือนพฤศจิกา take action นะคะ ระวังดีๆนะ เขาจะมาหาถึงหน้าบ้าน เขาจะเดินทางมา ถ้าเขาอยู่ไกล เขาจะเดินทางมา หรือถ้าเขานะคะ อยู่ไกลจากคุณจริงๆ เขาจะส่งเมสเสจข้อความพัสดุ อีเมล อะไรก็แล้วแต่ที่เขาสามารถส่งหาคุณได้ เขาจะส่ง หรือเป็นการส่งคนไปหาคุณอย่างนี้ก็ได้ แต่มองดูมันเป็นเหมือนเอกสาร เป็นสัญญา เป็นอะไรแบบนี้มากกว่า คนคนนี้คิดถึงนะ คนคนนี้คิดถึงคุณ รู้สึกเหงา รู้สึกเคว้งคว้างนะคะ รู้สึกเคว้งคว้างมากๆเลย เขารู้สึกว่าการเดินทางของเขาที่ไม่มีคุณเนี่ย มันดูเคว้งคว้าง เขาเหมือนกับอยากรู้เหมือนกันว่าคุณเป็นยังไง ห่างกันไปแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ใจเขาอะยังอยากกลับมา เหมือนเขาคุยกับตัวเองตกลงกับตัวเองแล้วอะว่าเขาวนอยู่จุดนี้แหละ เขาพยายามแล้วนะ ที่จะหันหลังให้คุณ แต่ว่าเขาไปไม่ได้ มันค้างอยู่ หรือว่ามันเป็นสัญญาบาปก็ไม่รู้นะคะ มันเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวร หรือตัวตอนเนี้ย ความรู้สึกที่มีกับคุณอะมันเหมือนกับเล่นงานเขา แล้วก็จากที่เขาเคยปฏิเสธคุณไม่เอาไม่สนใจไม่แคร์ มันกลายเป็นว่ามันตลบกลับมา ในขณะที่ตัวคุณเนี่ยไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็ได้ คุณอาจจะมีคนอื่นไปแล้วก็ได้นะคะ หรือมีคนที่ชอบ หรือว่าตั้งใจที่จะมองหาคนใหม่ๆแล้วก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เหมือนคุณเองก็เก็บหัวใจไว้กับตัวเองเนาะ แล้วก็อยากเจออะไรใหม่ๆนะคะ ให้คำตอบชัดเจนกับตัวเองแล้วว่าจะไปข้างหน้านะคะ แต่ดูเหมือนเขาอ่ะพยายามไปเหมือนกัน แต่ไปแล้วเนี่ยมันยังวน ความสัมพันธ์หรือความคิดที่มีต่อคุณมันยังวนเวียนอยู่ มันไปจากนี้ไม่ได้แล้ว อ่ะขอไพ่สรุป2ใบให้กับความสัมพันธ์นี้ ในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณคาดหวังอะไรได้ในความสัมพันธ์นี้ หรือมีอะไรที่อยากจะบอกคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ณตอนนี้มันถ้าอยากจะบอกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่มันจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่แบบว่าจะเห็นอะไรที่มันชัดเจน มันเป็นเหมือนกับว่าช่วงเดือนพฤศจิกาเป็นช่วงของการกำลังเปลี่ยนแปลง ซึ่งคุณอาจจะไปเห็นอีกทีในช่วงเดือนธันวาก็ได้ การเปลี่ยนแปลงในตอนนี้เนี่ยบอกไม่ได้ว่าจะไปในทิศทางไหน เพราะว่าไพ่มันยังขึ้นแฮงเอาไว้ นั่นหมายความว่าให้คุณรอดูแล้วกันว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะไปในทิศทางไหนนะคะ ขอดูพลังงานขอดูข้อความจากเขาหน่อยซิว่าเขานะคะอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ก่อนจะไปนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ย เขาอยากบอกอะไรกับคุณที่สุด ในเดือนพฤศจิกายนนี้ เขาอยากบอกอะไรกับคุณที่สุด I know I mess up everything เขารู้นะว่าเขาทำทุกอย่างพังลงไปเองแหละ เขาเป็นคนทำมันเอง เขาสูญเสียความเป็นตัวตนของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะตอนนี้หรือว่าตอนที่เขาไม่ได้อยู่กับคุณก็ตามแต่ หรือการที่เขาหายไปนั่นแหละ อยู่กับคุณแล้วมันสบายใจที่สุดแล้วนะคะ เขาอยู่กับคุณได้แบบอยู่ได้ สบายๆไปเรื่อยๆอ่ะ ก็อย่างที่บอกอ่ะ อยู่กับคุณมีความสุขที่สุดแล้ว เขาอยากจะรู้สึกแบบนั้นอีก อยากจะรู้สึกดีแบบนั้นอีก อยากได้คุณคนเดิมคนนั้นกลับมาอีก แต่ดูแล้วเหมือนคุณจะเปลี่ยนไปแล้วนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเหตุการณ์ก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ หลังจากนี้นะ I hope that you can forgive me one day เขาหวังว่าคุณอาจจะให้อภัยเขานะคะ คุณให้อภัยเขาได้ไหมล่ะ ถ้าคุณให้ได้คุณก็ให้นะคะ แต่จริงๆก็อยากแนะนำให้คุณให้อภัยนั่นแหละเนาะ ไม่ว่าคุณจะวนกลับไปหรือไม่ก็ตามนะคะ อย่างน้อยก็คือมันทำให้คุณสบายใจโล่งใจ แล้วก็นั่นแหละ มันก็ทำให้เขาเนี่ยเหมือนกับโดนไล่ล่า ด้วยความรู้สึกแบบนี้นะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูเรื่องการงานกันดีกว่า ชีวิตทั่วไปการงานการเงินของคุณชาวลัคนาราศีธนู เอ้ย ราศีกุม ไพ่อยากบอกอะไรในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวลัคนาราศีกุม ขอไพ่ใบชา3ใบค่ะ โอ้ ไพ่ขึ้นมาก็เรื่องการงานนะคะ เขาขึ้นมาบอกว่าชัดๆเลยเรื่องการงาน ไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางที่ดีหรือยังไงนะ แต่ว่าไพ่การงานโดดเด่นนะคะ โดดเด่นในทิศทางไหนคะ แบทนะคะ Take care นะ enemy are working against you ระวังนะ คนในที่ทำงานกำลังต่อต้านคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ มีคนกำลังต่อต้านหรือว่าศัตรูนะคะ คนที่ไม่ชอบคุณ คนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณ จะรวมหมู่ รวมพวก รวมกลุ่ม ต่อต้านคุณในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ Key successful outcome to your problem แต่ไม่ต้องห่วง คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ แต่ว่าให้ตั้งสติ แล้วก็ควบคุมอารมณ์นะคะ อ่ะ ดูอีกสัก2ใบแล้วกันนะคะ เรื่องการเงินให้กับชาวลัคนาราศีธนู เอ้ย กุม โอ้ย จะไปธนูอยู่แล้ว เดี๋ยวจะอ่านธนูถัดไปนี่แหละ อ่ะ หรือคุณอาจจะมี เขาเรียกอะไรนะ คุณอาจจะมีลัคนาธนูก็ได้นะคะ คุณอาจจะเป็นราศีกุมลัคนาธนูอย่างนี้ก็ได้นะ หรือคุณอาจจะ มี ดาว อื่นๆเนาะที่อยู่ในชาร์ตเกิดเป็นธนูก็ได้นะ Bread นะคะ period of prosperity and abundance นะคะ ช่วงเดือนพฤศจิเนี่ย ระวังจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ เพราะกินเยอะกินเก่งเงินอาจจะเข้านะคะ ดูแล้วเหมือนแบบมันมีความอุดมสมบูรณ์อะเห็นเป็นขนมปังแล้วก็แบบว่า มันดูแบบ prosperity ก็คือความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์นะ abundance นะคะ แบบ กินอะไรนะ อิ่มหมีพีมัน การเงินไม่ได้เห็นชัดๆว่าเป็นเงินมาเป็นก้อนหรือยังไง แต่ว่าเหมือนกับรายจ่ายอาจจะลดลงหรือรายจ่ายกับรายรับมันพอดีนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้มีใช้ได้มีกินนั่นเองนะ Share feel it นะคะ someone new is entering your life เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะมีคน ใหม่ๆเข้ามานะคะ ชวนคุณนะคะ ไปลงทุนหรือว่ามีลูกค้าคนใหม่ๆที่จะเข้ามาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินก็น่าจะมีโอกาสที่ดีแหละ เพราะว่าดูแล้วมีเงินซื้อของกินอยู่ <laughs> เนาะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมดูแลน้ำหนักกันด้วยนะคะ กินได้แต่ว่าออกกำลังกายด้วยเนาะ จะได้ไม่ต้องน้ำหนักแบบ overload นะคะ จะได้ทำอะไรได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น แล้วก็ป้องกันโรคด้วยนะคะ ประมาณนี้ขอบคุณมากชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย